สวัสดีครับ คนที่พบปัญหานะ ซื้อยอดมาแล้วทำไมมัน ใต้ต้นแค่นี้ไม่แตกนะ ไม่แตกยอดเพิ่ม อันเนี้ยมันก็ได้1 เดือนแล้วมันควรได้ประมาณนี้นะครับ แต่เหตุผลที่ได้ยอดมาแล้วมันเป็นแบบนี้ก็คือ1ยอดไม่สวยนะ แล้วยอดแบบ มันไม่สวยมันไม่ควรเก็บอะ่ะ เข้าใจไหมอายุมันไม่ได้ถึงที่นะ แล้วเขาเก็บมาแล้วเขามาขายให้เรานะครับ แต่ถ้าจะเอาจากที่ผมไลฟ์อยู่เนี่ย ยอดพวกเนี้ย ก็สามารถเอาได้นะ แต่ว่าทำตามเพจนะครับ กดติดตามเพจ แล้วก็แชร์เพจให้ด้วย เดี๋ยวผมจะแจกยอดให้นะครับ ประมาณ10 ยอดนะครับ รับรองนะครับ จะไม่พบปัญหาว่ายอดไม่โตยอดไม่สวยนะครับ วิธีปรุงดินทำยังไง เกี่ยวกับมันเทศนะครับ ลองมาศึกษากับผมได้ เพราะผมก็ ศึกษามาแล้ว แล้วก็ได้ความรู้ประมาณนี้ ดูความยาวของมัน นี่นะครับ ถ้าได้ยอดที่แบบสมบูรณ์นะ ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะ1 เดือนก็ได้ประมาณนี้นะครับ